นะคะเป็นการเพิ่มพลังให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ พี่เดย์หายใจลึกๆค่ะ
เพชรกล้า อีกหนึ่งลูกนะลูกนะอีกลูกหนึ่งนะลูกนะ16 กันยายน 2565 นี้ขอตรงๆแน่นๆเลยนะลูกนะลูกแรกออกไปแล้วนะลูกนะ
ขอลูกที่สองค่ะ
ขออีกหนึ่งลูกนะลูกนะ
ให้ทุกคนรวยๆนะ
ให้ทุกคนรวยๆนะลูกนะให้ทุกคนถูกหวยให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะเพชรกล้านะ
โดนจิตโดนใจให้พี่เดย์หมุนแม่นๆนะคะลูกนะ ขอท้าวเวสสุวรรณเปิดทางให้น้องเพชรกล้าแม่นๆนะคะงวดนี้ปังๆเลยนะคะบนล่างบนล่างไปเลยนะคะให้ทุกคนถูก2ตัว3ตัวเลยนะคะทางที่ดีให้ถูกตรงๆไปเลยนะคะมาค่ะอุ้ยอันนี้ไม่ต้องหมุนนานเลยลงมาแล้วค่ะ อุ้ยให้กลับอีกแล้วเนี่ยให้พลิกน้องชอบให้ลุ้นเนาะ
ฉันอยากกรี๊ดเลย
เห็นแล้วเหรอ
มองมุมนี้เห็นเลยพี่ยืนตรงนี้พี่เห็นแล้ว
เดี๋ยวทอฟันเป็นคนเปิดแล้วก็พี่เดย์เปิดดีกว่าพี่เดย์หมุนนี่
แล้ว ก็เป็นเลขที่พี่ซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว
หรอ แต่
ลูกที่สองครับ
อย่าลืมดูจนจบแผ่นกระดาษหลักกับกระดานนะคะขอบอกก่อนนะคะอย่าลืมดูจนกว่าจบแผ่นกระดานนะคะ
ใครอยากดูลูกที่สองครับขอหัวใจหน่อยครับใครอยากดูลูกที่สองขอหัวใจหน่อยครับ
ทอฝันยังไม่เห็น
แล้วก็นะครับผมอยากจะบอกว่า เมื่อเราดูลูกที่สองแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะไฮไลท์อยู่ที่ทอฝันตีความนะครับและอยู่ที่กระดานของทอฝันนะครับ
งวดที่แล้วเข้าบนล่างเลยในกระดานน่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในกระดานที่ทอฝันเขียนเนี่ยเข้าทั้งบนล่างเลยในงวดที่แล้วนะครับดังนั้นไฮไลท์อยู่ที่ตรงกระดานและตรงที่ทอฝันตีความด้วยนะครับดังนั้นเมื่อเห็นปิงปองลูกที่สองแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับอย่าเพิ่งออกนะครับผมอย่าเพิ่งออกนะครับเอาละครับ ลูกที่สองคือเลขนี้ครับ เลขนี้ครับผม
โอเคค่ะ
เลขนี้ครับ เลขนี้ครับ capture หน้าจอไว้เลยนะครับผม capture หน้าจอนะครับผม capture หน้าจอนะครับ ลูกที่สองครับเป็นเลขนี้นะครับผมนะครับดังนั้นเนี่ยครับเมื่อลอตเตอรี่เมื่อเราได้เลขแล้วเนี่ยหลายคนนะครับก็จะหาลอตเตอรี่ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยครับผมมีอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับที่จะแนะนำให้กับทุกคนนะครับชื่อแพลตฟอร์มว่าถูกรางวัลที่1 .com นะครับผมเราสามารถที่จะสแกนนะครับเรา capture นี้ไว้เลยครับผมเรา capture อันนี้ไว้เลยนะครับเรา capture อันนี้ไว้เลยนะครับเรา capture รูปนี้ไว้เลยนะครับแล้วค่อยไปเพิ่มเพื่อนผ่านไลน์แล้วเพิ่มเพื่อนผ่านไลน์เมื่อเราเป็นเพื่อนในไลน์กับแพลตฟอร์มถูกรางวัลที่1แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกเลขนะครับถ้า หลายๆคนมองว่าเลขลูกหนึ่งลูกแรกได้เลขหนึ่งลูกที่สองได้เลขหกหลายคนอาจจะเลือกเลขนี้ก็ได้หรือรอทอฝันตีความก่อนนะครับหรือรอทอฝันตีความก่อนนะครับซึ่งทอฝันเนี่ยคราวที่แล้วนะครับตีความแล้วก็เขียนบนกระดานเนี่ยได้ทั้งบนและล่างเลยนะครับเรารอทอฝันตีความก่อนก็ได้นะครับเรารอทอฝันตีความก่อนก็ได้
ดูงวดที่ 16ด้วยนะคะอย่าลืมนะ
นะครับเราดูทอฝันตีความก่อนก็ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะซื้อลอตเตอรี่ในแพลตฟอร์มถูกรางวัลที่1นี้ได้เลยนะครับใบละ80 บาทและมีค่าจ้างจัดเก็บแล้วก็ค่าขึ้นรางวัลต่างหากนะครับผมโอเค
โอเค เดี๋ยวทอฝันดูงวดที่16ในอันนี้ก่อนพี่เดย์พูดของพี่เดย์ต่อไปจากที่ปิงปองเลยค่ะ
นะครับ ครับผม มาครับจับที่ปิงปองเลยครับผมจับที่ปิงปองนะครับ capture หน้าจอไว้เลยนะครับผม capture หน้าจอที่ปิงปองได้เลยนะครับ capture หน้าจอที่ปิงปองได้เลยนะครับ Capture หน้าจอนี้ไว้นะครับ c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 apture หน้าจอนี้ไว้นะครับ ซึ่ง อย่าเพิ่งออกนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการตีความนะครับการตีความนั้นสำคัญนะครับเราต้องดูนะครับว่าทอฝันตีความได้เลขอะไรนะครับทอฝันตีความได้เลขอะไรนะครับแต่
โชว์กระดาษก่อนค่ะ
กระดานนะครับ
กระดานค่ะกระดานค่ะ
ไฮไลท์อยู่ที่ตรงกระดานนี้นะครับเพราะคราวที่แล้วนะครับกระดาน
พี่เดย์จับหน้าพี่เดย์ด้วยจะได้รู้ว่ามาจากเพจเรา
เพราะคราวที่แล้วนะครับกระดานใบนี้แหละครับเข้าทั้งหมดและล่างเลยนะครับ
เข้าบนล่าง กระดานยังไม่จบต้องมีกระดาษต่อนะคะ
ใช่ครับแล้วก็มีกระดาษต่อนะครับเพื่อเป็นการถอดความของตัวเลขทั้งหมดนี้ที่น้องเพชรกล้าสื่อสารกับเราเนี่ยสื่อสารว่าอะไรนะครับน้องเพชรกล้าจะมีวิธีให้นะครับใครที่เป็นสมาชิกเก่าๆที่เป็นลูกเพจเก่าๆเนี่ยจะรู้ครับว่าน้องเพชรกล้าจะมีวิธีให้แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเข้ามานะครับเป็นสมาชิกใหม่หรือเพิ่งจะมาเปิดเจอคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือเพิ่งจะมาเจอเพจนี้นะครับอาจจะยังไม่รู้วิธีการให้ของน้องเพชรกล้าน้องเพชรกล้าให้เลขเนี่ยจะมีวิธีการแผงนะครับอาจจะ6เป็น9นะครับอาจจะ7เป็น1หรืออะไรก็ได้นะครับที่น้องเพชรกล้าอยากจะให้นะครับซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยทอฝันก็ตีความถอดเลขออกมาเนี่ยในกระดานเนี่ยก็เข้าทั้งบนและล่างเลยนะครับเข้าทั้งบนและล่างเลยก็ หลายๆคนก็แบบเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไงมันรู้สึกมันมีข้างล่างมันมี83ด้วยเนาะเขาก็ถูก83ซึ่ง83มันเป็นเลขที่ออกไปแล้วนะครับแล้วมาออกใหม่อีกนะครับก็แล้วก็มาออก32อีกนะครับก็เรียกได้ว่าในกระดานเนี้ยก็จะอยู่ในนี้แหละนะครับดังนั้นงวดวันที่
ได้เลขแล้วนะคะบอกอีกรอบนึงค่ะลอตเตอรี่บอกอีกมาไม่ต้องแล้วเนาะ
ครับผม ครับไม่ต้องแล้วครับ
นี่ค่ะ
capture เลยครับผมตรงนี้สำคัญนะครับผมที่ทอฝันตีความ
นี่ค่ะเลขที่ทอฝันชอบและตีความมาดูนี้ค่ะเลขกันเยอะกันเลขศูนย์หมดเลย กันเลขศูนย์ไปตัดเอาเองนะ06 09 08 10 70นะคะตรงนี้06 08เมื่อกี้มาจากลูกปิงปองลูกสีเหลืองนะจำได้ใช่ไหมคะก็เป็น068เนาะก็ไปตัดเล่นแล้วก็77คือเลขงวดค่ะแล้วก็คือมันมาจากข้างบนไง774จำได้ไหมคะเมื่อกี้นะมาจากข้างบนของงวดที่16ก็เป็น74กับ774ไงคะก็เล่นเอานะคะ77แล้วก็74มันจะมีงวดหนึ่งที่ออก308น้องให้ตัดศูนย์ตรงกลางทิ้งจำได้ไหมคะก็เหลือ38นะคะ
ครับผม
ก็เพราะฉะนั้นทอฝันดาวไฮไลท์ไว้4อัน top 4ข้างบนนะคะคือ16 19 76 79 74กลับกันเองนะคะ74 47 67 97 91 1อะไรเงี้ย 116 1619อะไรเงี้ยนะกลับกันไปมา77ไม่ต้องกลับนะคะกลับไปกลับมาก็ได้77อยู่ดีแล้วก็6898ก็คือลูกปิงปองสีเหลืองนะคะของงวดที่16แล้วก็56ก็คือลูกปิงปองสีเขียวของงวดที่16นะคะ ตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ดาวไว้ให้แต่อย่าลืมว่าไอ้23งวดที่แล้วก็ไม่ได้ดาวมันออก
ครับ
23นะไอ้งวดที่แล้วเนี่ยไม่ได้ดาว23แต่ก็ออกนะคะเดี๋ยวให้ดู บางทีไม่ต้องเชื่อที่ทอฝันวงไว้บางทีเลขวงออก58ไหมไม่ออกออก53ไหมไม่ออกทั้งวงทั้งดาวก็ไม่ออกแต่ไอ้ที่ไม่วงไม่ดาวดันออกนะคะ
อันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะครับอันนี้งวดที่แล้วนะ
อันนี้งวดที่ 76ใช่งวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ค่ะแต่ทอฝันเอาตรงๆตัดเลขอะไรไม่ได้เลยชอบหมดเลยข้างบนพี่เด
ครับ ครับ
ทอฝันชอบหมดเลย แต่เลขที่เราชอบมากๆมักจะไม่ออกให้ไปดูเลขรอง2รอง3รอง4นะคะ2 3 4อาจออกก็ได้เนาะใช่ไหม
ใช่
เลขอันแรกอาจจะไม่ออกให้ดูอันดับ2อันดับ3อันดับ4ค่ะ
บางทีชอบออกเลขรองครับ
ใช่ลองดูแล้วกันเยอะหน่อยนะคะแล้ว1070มาจากไหนคะ หลายคน1070มาจากไหนไอ้0608รู้แล้วมาจากปิงปองงวดที่16ใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูลูกสีเหลืองมาจาก 068เนาะ
อ่า อ่า
นะคะนี่ไง0เพราะว่าเลข6ก็คือคล้าย0ด้วยนะก็เป็น01กับ07ตรงนี้ด้วยนะคะนี่ก็เลยมาเขียนตรงนี้01กับ07ก็อยู่ในกระดานเนี้ยนะคะ 06 09
ก็พูดง่ายๆครับถ้าหนึ่งมาตรงๆเนี่ยก็เป็นหนึ่งเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่ามันจะแผงออกมาก็เป็นไอ้ลูกเนี้ยก็เป็นเลขศูนย์
ไฟปิดห่างไงเลข 6หรือเลข9มันปิดห่างก็เป็นเลข0 ได้
ปิดหาง ครับผม
มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทอฝันเขียน10กับ70แต่ไม่ชอบมันเอาออกยาก
อ่า
ก็เลยเขียนเป็นตัวสุดท้ายแต่0608มาจากปิงปองสีเหลืองในงวดที่16ไงคะที่เป็น
ครับผม
068นะคะแต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นคู่กันก็เป็น68ตรงนี้นะคะที่พี่เดย์ถูกล่างเลยลอตเตอรี่เยอะเลยนะ 68งวดที่16นะคะ
ครับผม ครับผม
แคปไว้ทีนึงนะคะแคปกระดานด้วย
อ่า
หนึ่งไทย
ใช่เป็น1 ไทยถ้าเป็น1ไทยก็เป็น17อีก
ครับผม อ่าครับผม
17ก็อยู่ในนี้แหละแต่ไม่ได้เขียนนะ
ครับผมเอาละ
ไม่ได้เขียน17ทำยังไงดีพี่เดย์ต้องเขียนไหมเขียนด้วยก็ได้เอา เขียนอีก
อ่า
แต่ว่าไม่วงนะ
อ่า
17ก็คือไม่วง
อ่า ครับแคปมา
เขียน17แต่ไม่วงไม่ดาวแต่ไอ้เลขที่ไม่วงไม่ดาวอะก็คือ อาจจะ <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้เจทักว่า6ก็คือ1ไทยได้ด้วยเนาะ6ก็คือ1ไทย1 6ก็อาจจะเป็น อะไรคะ1ไทยแล้วมันจะเป็น17ได้ไงวะ
อะไรมันดนใจ
ละงงทอ
ฝัน เขามีอะไรดนใจแล้วมั้ง
1 6 6 1 6แล้ว6เป็น1ไทยแล้วมันจะเป็น17ได้ยังไงเราแล้วฉันจะเขียนทำไมล่ะเนี่ย
ถ้าเป็นหก ถ้าเป็น66อ่ะ
6 6เธออย่ามาพูดให้เลขเยอะ <laughs> 6 6เหรอ1 6คือ6ตัวเดียวเหรอพี่เด6ตัวเดียวไม่มีเลขอื่นเบิ้ล6หรอกไม่มากหรอกเลขเบิ้ลวันศุกร์อ่ะ <laughs> เจ๊ต้องไปเลขเยอะตามนี้แหละเดี๋ยวค่อยมาสรุปโค้งสุดท้ายนะคะตามนี้ก่อน
ครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับผม
นะคะ นะคะมา
ถือลอตเตอรี่ก่อน
จับหน้าน้องตรงนี้ค่ะ
ครับผม
อย่ามาเลยนะคะ16อย่ามาเอ้ยไม่ใช่อย่ามา16มา16ดีค่ะ
ครับให้มาตามลูกปิงปองเลยนะครับ
อย่ามา 66 อย่ามา66เจ๊
ให้ทุกคนโชคดีนะครับให้ทุกคนมีโชคมีลาภในงวดนี้นะครับ16
โอ้ยงง
กันยายนกรี๊ดร่วมกันนะครับผม
นะคะทุกคนกรีดนะคะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งขอชำเลืองดูแป๊บหนึ่งนะถือไว้พี่เดชถือไว้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาสรุปเลขโค้งสุดท้ายก่อนเพราะว่าโค้งแรกมันเป็นอะไรที่มันฉุกละหุกแล้วมันเราต้องคิดเลขให้ออกตรงนี้นะคะ
ใช่ของสุดท้ายวันที่14ครับ
โค้งแรกมันเป็นอะไรที่ยากเพราะว่าเราไม่ได้มีการบันทึกเทปไว้แล้วก็คนก็จะคิดเลขนู้นเลขนี้ขึ้นมาได้อีกนะคะ
13แล้ว13ของสุดท้ายที่13
อ้าวมีคนอยากดูงวดที่19ก็เลยเปิดให้อ่ะ งวดที่19มันจะมาเหรอ833เนี่ย833งวดซ้อนเป็นไม่ได้ไหมคะ
ก็ 19ก็ออก16ไงหมุนได้ 16
นี่ไงหมุนได้16คนอยากดูงวดที่19จัดให้ค่ะ ออก83แล้วก็คือ16ก็มีเหมือนเดิมแต่ว่าข้างล่างออก98ค่ะพี่เดย์ ข้างล่างออก98แล้วก็3ตัวเป็น938ค่ะ มันจะมาซ้ำกัน 2-3 งวดเลย3883เนี่ย นะคะ ถ้าออก83ก็สมน้ำหน้าค่ะเพราะว่าไม่มีใครถูกหรอกค่ะบอกเลยนะคะว่าใครจะมารู้ว่ามัน83จะออก3งวดซ้อนแล้วข้างล่างออก98ค่ะ98มีในนั้นก็นี่
ก็เขาเอา
แทนไปก็868มีแล้วนะคะซ้ำกับงวดที่16นะคะงวดที่19นะคะออก98ล่างงวดที่16ออก68ค่ะ
ให้มันอยู่ครับ
98 9 98กับ68ค่ะคล้ายๆกันโอเคขอทุกคนร่ำรวยนะคะ
ครับผ ม ให้ทุกคนโชคดีนะครับผม
เดี๋ยวโชว์ปิงปองอีกรอบนึง ยังไม่สรุปโค้งสุดท้ายนะคะ
เราจะสรุปวันที่ 13นะครับ
อันนี้เอาไปก่อน สรุปวันที่13เนาะนะคะใครชอบจริงๆอ่ะถ้าน้องให้